สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้กับชาวราศีมังกรนะฮะตัวเลขดวงดาวเสี่ยงโชคนะฮะ1 กันยายน 64หลายๆท่านบางทีตัดสินใจ ตัวเลขอะไรดีนะฮะ ก็มาวิเคราะห์ให้กับตัวเลขที่ให้คุณ กับชาวราศีมังกรกันหน่อยนะครับ อันดับแรกเช่นเคยเราต้องมองก่อนว่ามีดาวอะไรอยู่ภพลาภะของเขาบ้างก็ไม่มีนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินไปเจอกับดาวอะไรบ้าง นะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของเขาเนี่ย แน่นอนก็คืออยู่ในราศีพฤษภนะบ้านดาวศุกร์ ไม่เจอดาวศุกร์นะครับแต่ดาวศุกร์เขาไปเจอกับดาวพุธนะฮะ เพราะสัมพันธ์กันดีด้วยสัมพันธ์กันนะฮะถือว่าแลกเรือนกันเหมือนกันนะฮะ ทำให้ ความสัมพันธ์ของทั้งดาวเสาร์ดาวราหูแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์นี่เชื่อมถึงกันหมดนะครับสามารถที่จะอยู่ในกลุ่มของภพการเงินหรือดาวเจ้าเรือนการเงินทำมุมกันกับ ดวงดาว ของเขานะฮะถ้าเรามองว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ก็คือว่า สัมพันธ์กับดาวเสาร์ ดาวศุกร์ดาวพุธของเขาแน่นอนนะฮะสามสี่ดวงดาวนี้เลยเนี่ยนี่คือกลุ่มดาวเขาสามารถจะไปเสี่ยงได้นั้นกลุ่มที่บอกว่า ดาวราหูเนี่ยอยู่บ้านดาวศุกร์ไม่เจอดาวศุกร์แต่ศุกร์ไปเจอกับดาวพุธอันนี้เป็นคู่แรกนะฮะแล้วก็จะเป็นชุดตีโกณระหว่าง4 6 7 4 6 8ก็ได้หรือจะเป็นชุด จับคู่กันก็ได้นะครับระหว่าง 4 6 4 7 4 8ถูกต้องไหมฮะ6 7 6 8 8 7อย่างนี้เป็นต้นของเขาไปนะครับที่เหลือนะฮะที่เหลือก็คือดาวที่อยู่ในเรือนการเงินของเขาแค่นั้นเองก็คือดาวพฤหัสนะฮะเป็นดาวสอดแทรกเข้ามานะครับสามารถที่จะ เอามาผสมกันก็ได้นะครับแต่ว่าเรานึกถึงดาวกลุ่มที่เขาอยู่ใน ตีโกณกันก่อนนะครับที่เหลือก็อันนี้ก็เรียกว่าดาวทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เป็นดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงิน ถามว่าโอกาสที่ดาวพฤหัสเห็นไหมหรือมีโอกาสไหมก็มีนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเล็งอยู่แล้วนะครับ สัมพันธ์เด่นมากนะครับของดาวพฤหัสที่อยู่ในภพการเงิน นั้นก็ สัมพันธ์เรื่องเงินตลอดเวลานะครับมังกรนะครับแล้วก็ประกอบกับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนการเงินด้วยก็ทำให้ด้านที่เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยเห็นผลดีนะฮะก็บอกไว้ก่อนนะครับผม ยังมีโอกาสนะครับ ความสำเร็จกับเรื่องเงินเข้ามานะครับผมคลิปนี้สั้นๆนะครับกับเรื่องตัวเลขสามารถที่จะไป เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับในเรื่องของดวงดาวสัมพันธ์กับภพการเงินของราหูนั่นแหละครับผม วันนี้คลิปสั้นๆนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับชาวราศีมังกรนะครับผมสวัสดีครับ